ในโลกของอนิเมะหรือเกมดังจากญี่ปุ่น เรามักจะเห็นตัวละครหยิบปืนยักษ์ขึ้นมาเล็งเป้าหมายไกลนับพันเมตรพร้อมเสียงลั่นกระสุนที่ดังก้องกังวานราวกับฟ้าผ่า หลายคนอาจจะคิดว่าอาวุธแบบนั้นคงมีแต่ในโลกแฟนตาซี แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาวุธชนิดนี้บางอันมีอยู่จริง และร้ายกาจยิ่งกว่าในจอเสียอีก มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเจาะทะลวงรถหุ้มเกราะทำลายยุทโธปกรณ์จากระยะไกล หรือแม้แต่ทะลุคอนกรีตหนาๆได้อย่างแม่นยำ หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายระดับสูงของฝรั่งเศส ตำรวจพิเศษ กองทัพบก ไปจนถึงหน่วยคอมมานโด ต่างเลือกใช้อาวุธนี้ในภารกิจที่เดิมพันด้วยชีวิต และแม้มันจะหนักมาก แต่มันคือคำตอบเดียวสำหรับการหยุดยั้งภัยคุกคาม ในระยะที่ปืนธรรมดาทำอะไรไม่ได้ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณไปเจาะลึกปืนซุ่มยิง ขนาด.50 Hecate II จอมทำลายล้างที่ไม่ได้มีดีแค่ในโลกแฟนตาซี ในช่วงทศวรรษที่ 1990 โลกกำลังเข้าสู่บริบทของสงครามยุคใหม่ สงครามที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบระหว่างกองทัพสองฝ่ายในสนามรบที่เปิดโล่งอีกต่อไป แต่กลายเป็นสงครามเฉพาะกิจที่เน้นไปที่ความแม่นยำ ความรวดเร็ว และการแทรกซึมลึกของหน่วยรบพิเศษ ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย ปฏิบัติการซุ่มยิงในเขตพื้นที่เมือง และการสกัดภัยคุกคามเฉพาะจุด กลายเป็นภารกิจที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากกว่าการปะทะขนาดใหญ่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดความต้องการอาวุธใหม่ที่ตอบโจทย์สนามรบแบบยุคหลังสงครามเย็น ตัดภาพมาที่ประเทศฝรั่งเศส ในเวลานั้นพวกเขาเป็นประเทศซึ่งมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษทั้งในกองทัพและหน่วยงานพลเรือนอยู่จำนวนมาก พวกเขาได้เริ่มประเมินความจำเป็นในการจัดหาอาวุธซุ่มยิงขนาดใหญ่ที่ใช้กระสุนขนาด.50 BMG เพื่อใช้ในภารกิจระดับยุทธวิธีที่ต้องการทั้งอำนาจการยิงและความแม่นยำสูง แม้ในเวลานั้นหน่วยรบพิเศษบางหน่วยของฝรั่งเศส เช่นกองกำลังคอมมานโดหรือหน่วยตำรวจพิเศษจะใช้งานปืนซุ่มยิงอย่าง Barrett M82 หรือ McMillan M87 ที่ผลิตในสหรัฐอยู่บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการใช้งานอย่างเป็นระบบในกองทัพบกฝรั่งเศส กระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสจึงสั่งให้ STAT หรือ STAT แผนกเทคนิคของกองทัพบกดำเนินการศึกษาและทดสอบปืนซุ่มยิงขนาด.50 BMG อย่างจริงจังในปี 1993 จึงได้มีการร่วมมือกับ STSAT หรือ IAM2 เพื่อจัดการทดสอบภาคสนามของปืนไรเฟิลจาก 3 ผู้ผลิต ได้แก่ Barrett Firearm Manufacturing จากสหรัฐ ซึ่งส่งปืน Barrett M82 และ M95 เข้าร่วม Macmillan Barter Rifle Company อีกหนึ่งบริษัทจากอเมริกันที่ส่ง McMillan M87 เข้าประกวด และสุดท้ายคือบริษัทฝรั่งเศสขนาดเล็กแต่มีวิศวกรรมที่โดดเด่น นามว่า PGM Precision ที่ส่งต้นแบบ Hecate II เข้าท้าทาย2ยักษ์ใหญ่จากอเมริกา ในระหว่างการประเมินนี้ บริษัท PGM Precision ซึ่งก่อตั้งโดยวิศวกรฝรั่งเศส ชื่อจิล ปาเยน ได้ส่งต้นแบบปืนไรเฟิลที่พัฒนาโดยอ้างอิงจากโครงสร้างของปืนซุ่มยิงขนาดกลาง PGM Ultima Ratio มาเข้าร่วมในการประกวด โดยเขาได้ขยายขนาดโครงสร้าง ให้สามารถรองรับแรงถีบมหาศาลของกระสุน .50 BMG ได้อย่างมีเสถียรภาพ พร้อมออกแบบให้ใช้งานง่าย ทนทาน และสามารถซ่อมบำรุงในสนามได้ดี PGM ไม่ได้มีชื่อเสียงในระดับโลกในเวลานั้น แต่พวกเขากลับมีสิ่งหนึ่งที่คู่แข่งไม่มี นั่นคือความเข้าใจในความต้องการของกองทัพฝรั่งเศสอย่างลึกซึ้ง และการออกแบบปืนที่มุ่งตอบโจทย์ภาคสนามจริงในยุโรป มากกว่าจะเน้นการผลิตแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ จุดเด่นของ Hécate II คือความแม่นยำที่สูงมาก แม้ในระยะไกล ความทนทานต่อสภาพอากาศหนาวชื้น และการซ่อมบำรุงที่ง่ายดายรวมถึงความสามารถในการติดกล้องเล็งที่หลากหลาย ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อหน่วยรบพิเศษ ชื่อของมันมาจากเทพีแห่งเวทมนต์ ความมืด และประตูสู่ยมโลก ตามตำนานของกรีก เฮคาที ผู้เป็นสัญลักษณ์ของพลังลึกลับ ความแม่นยำ และการโจมตีระยะไกลโดยไม่ถูกตรวจพบ ซึ่งสื่อถึงบทบาทของปืนซุ่มยิงขนาดยักษ์นี้ได้อย่างชัดเจน ในขณะที่เลข 2 โรมันบ่งบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ 2 ในสายการพัฒนา โดยนับต่อจาก PGM Ultima Ratio รุ่นแรกที่ใช้งานอย่างแพร่หลายในกลุ่มตำรวจ การออกแบบของ PGM Hecate II เป็นผลลัพธ์ของความต้องการที่เฉพาะเจาะจงอย่างมากจากทั้งกองทัพและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของฝรั่งเศส อาวุธนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ในสงครามประจันบานทั่วไป แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องจักรสังหารระยะไกลที่มีพลังมหาศาล และสามารถหยุดเป้าหมายได้ตั้งแต่ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัว หนึ่งในหัวใจสำคัญของ Hécate II คือการใช้ระบบ Bolt Action หรือระบบคันรั้งแบบแมนนวลซึ่งอาจจะดูเก่าในสายตาคนทั่วไป แต่ในโลกของปืนซุ่มยิง มันกลับเป็นระบบที่รับการยอมรับมากที่สุด ในเรื่องของความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือ และความเรียบง่ายในการบำรุงรักษา โดยเฉพาะเมื่อมันต้องจับคู่กับกระสุนขนาดใหญ่ ระดับ.50 BMG ซึ่งมีแรงถีบมหาศาล การใช้ระบบกึ่งอัตโนมัติที่มีการเคลื่อนไหวอัตโนมัติภายใน อาจทำให้สูญเสียเสถียรภาพของการยิง แต่ในทางตรงกันข้าม Bolt Action กลับช่วยให้ทุกนัดที่ลั่นออกไป จะมีความแม่นยำในระดับสูงสุด โครงสร้างของปืนมีลักษณะเป็นเฟรมแบบแชสซีที่ไม่ได้ใช้โครงสร้างไม้หรือโลหะดั้งเดิมแบบไรเฟิลทั่วไป แต่กลับเลือกใช้โครงสร้างโลหะเสริมพิเศษที่สามารถทนแรงกระแทกจากกระสุน.50 BMG ได้อย่างต่อเนื่อง ตัวปืนมีน้ำหนักประมาณ 16.9 กิโลกรัม เมื่อบรรจุกระสุนพร้อมใช้งาน ซึ่งแม้จะหนัก แต่ถูกออกแบบให้มีการกระจายน้ำหนักอย่างเหมาะสม เพื่อช่วยให้การควบคุมแรงถีบง่ายขึ้น ตัวปืนมีความยาวโดยรวม 1,380 มิลลิเมตร ลำกล้องปืนยาว 700 มิลลิเมตร และมีเกลียวปืน 8 เส้นที่หมุนไปทางขวา ด้วยระยะเกลียวที่ 381 มิลลิเมตร ช่วยเพิ่มความเสถียรของกระสุนขณะหมุนแหวกอากาศ โดยความเร็วต้นที่กระสุนพุ่งออกจากปากลำกล้อง จะอยู่ที่ประมาณ 780 เมตรต่อวินาที ซึ่งเพียงพอที่จะเจาะเกราะเบา รถยนต์ หรือแม้แต่ผนังคอนกรีตหนาๆได้จากระยะไกลกว่า 1,500 เมตร แต่แม้จะมีพลังรุนแรง ตัวปืนก็ยังสามารถยิงได้แม่นยำ โดยระยะยิงที่ใช้งานจริง จะอยู่ที่ระยะ 1,800 เมตร ขณะที่ระยะยิงทำลายอาจไกลถึง 2,000 เมตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกระสุนที่ใช้และสภาพอากาศในภารกิจ โดยระยะหวังผลจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 เมตร ซึ่งยังถือว่ายาวกว่าไรเฟิลซุ่มยิงทั่วไปอย่างน้อยเท่าตัว อีกจุดเด่นที่ทำให้ Hecate โดดเด่นเหนือคู่แข่ง คือระบบรองรับอุปกรณ์เล็งขั้นสูง ตัวปืนรองรับการติดตั้งรางพิคาตินี่แบบเอียงได้หลายองศา เช่น 20-30 MOA หรือแม้แต่รางพิเศษขนาดยาวถึง 500 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถติดตั้งกล้องเล็ง บวกกล้องเร่งแสง พร้อมกันได้ในแนวเดียวกัน ซึ่งจุดนี้มีความสำคัญอย่างมากในการปฏิบัติภารกิจกลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อย โดยกล้องเล็งที่ใช้งานกับ Hecate คือ Scom LTE J10F1 กล้องเล็งฝีมือฝรั่งเศสแท้ที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะกับอาวุธนี้ มีการปรับระยะอย่างละเอียด โดยแบ่งระยะตามระยะยิงจริง โดยแบ่งระยะตามระยะยิงจริงทุก 100 เมตร ในช่วง 500-800 เมตร ทุก 50 เมตร ในช่วง 800-1,300 เมตร และละเอียดถึงทุก 25 เมตร ในช่วงท้าย เพื่อให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำในระยะเกือบ 2 กิโลเมตร อีกทั้งยังมีการติดตั้งระดับน้ำในช่องเล็ง เพื่อช่วยรักษาสมดุลของปืนในแนวราบ ซึ่งเป็นรายละเอียดที่นักแม่นปืนระดับอาชีพต้องการอย่างยิ่ง ในการยิงเป้าหมายที่อยู่ไกลจากระยะขอบฟ้า โครงปืนของ Hecate II ยังถูกออกแบบให้รองรับแรงถีบด้วยเบรกปากลำกล้องแบบหลายช่อง ซึ่งจะลดแรงถีบได้มากกว่า 50% และในบางหน่วย เช่น RAID หรือ GIGN ได้มีการปรับแต่งเพิ่มเติม โดยเปลี่ยนเบรกปากลำกล้องเป็นระบบลดแสงแฟลชเพื่อลดการตรวจจับจากศัตรูเมื่อใช้ในเวลากลางคืน นอกจากนี้ตัวปืนยังสามารถเลือกใช้วัสดุต่างกัน ในส่วนของพานท้ายและด้ามจับ โดยรุ่นดั้งเดิมของ Hecate ใช้ไม้จริง ส่วนรุ่นใหม่จะใช้แบบโพลิเมอร์ที่เบา และทนต่อสภาพอากาศได้ดีกว่า พร้อมระบบปรับความยาวของพานท้าย และความสูงของพาดแก้ม เพื่อรองรับสรีระของผู้ใช้งานแต่ละคน แม้จะดูใหญ่ หนัก และทรงพลัง Hecate II กลับถูกออกแบบให้สามารถถอดแยกส่วน และจัดเก็บได้ในกระเป๋าเป้สะพายหลัง ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยพลแม่นปืนคนเดียว เหมาะสมกับภารกิจที่ต้องการความคล่องตัว แต่ยังคงพลังการยิงระดับสูงไว้ในมือ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Hecate ไม่ใช่แค่ปืนขนาดใหญ่ที่ยิงได้ไกล แต่มันคืออาวุธที่ผ่านการคิดและพัฒนาอย่างลึกซึ้ง เพื่อเป็นเครื่องมือทางยุทธวิธีในระดับสูงสุดของการรบสมัยใหม่ มันไม่เพียงแต่เป็นผลงานของวิศวกรรมขั้นสูง แต่มันยังเป็นภาพสะท้อนของแนวคิดการรบแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการออกแบบของ Hécate II จะดูสง่างาม และล้ำหน้าด้วยมาตรฐานของตนเอง แต่อาวุธทุกชิ้นที่หวังจะเข้าประจำการในกองทัพระดับประเทศ ไม่ได้วัดกันที่รูปลักษณ์หรือแนวคิดเพียงอย่างเดียว มันต้องผ่านกระบวนการทดสอบที่เข้มงวดท่ามกลางการแข่งขันจากบริษัทผู้ผลิตอาวุธชั้นนำของโลก และต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามันสามารถทำหน้าที่ได้จริง ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายทุกรูปแบบ ผลการทดสอบระหว่างปี 1993 ถึง 1994 ชี้ให้เห็นว่าปืนต้นแบบของ PGM มันมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าคู่แข่งทั้งในด้านความแม่นยำ เสถียรภาพ โครงสร้าง และความสามารถในการรองรับอุปกรณ์เสริมที่หลากหลาย จากผลการทดสอบที่เข้มงวด มันแสดงให้เห็นว่า Hécate มีความแม่นยำที่สูงกว่า Barrett M82 ซึ่งใช้ระบบกึ่งอัตโนมัติที่มีแรงสะบัดและลดความเสถียรเมื่อยิงต่อเนื่อง ส่วน McMillan M87 แม้จะมีความแข็งแรง แต่ก็มีขนาดใหญ่ เทอะทะ และขาดความยืดหยุ่นในการติดตั้งกล้องเล็งสมัยใหม่ ในขณะที่ Hécate II สามารถแสดงให้เห็นถึงสมดุลที่ยอดเยี่ยม ระหว่างพลังการยิง ความแม่นยำ การใช้งานจริง และความสามารถในการปรับแต่งตามภารกิจ เมื่อการทดสอบเป็นเอกฉันท์สุดท้ายในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 กองทัพฝรั่งเศสจึงตัดสินใจเลือก Hécate II ให้เข้าประจำการอย่างไม่เป็นทางการในหน่วยพิเศษ มีรายงานว่าในปี 1994 กองทัพฝรั่งเศสยังได้ยืม Hécate II จาก RAID เพื่อนำเสนอให้แก่หน่วยงานต่างๆ ได้ทดลองใช้ เพื่อประกอบการตัดสินใจอย่างเป็นระบบ ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Hécate II ได้รับความสนใจในวงกว้างขึ้นจนกระทั่งในปี 2015 จึงมีการประจำการอย่างเป็นทางการในระดับกองทัพภายใต้ชื่อ PGM FR Caliber 12.7 มิลลิเมตร โมเดล F1 หรือ FR 12.7 ซึ่งถือเป็นทางการและรู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อเดิมว่า Hécate II สิ้นสุดการแข่งขันที่กินเวลายาวนานกว่า 2 ทศวรรษ และเป็นชัยชนะของบริษัทฝรั่งเศสท้องถิ่น ที่สามารถเอาชนะยักษ์ใหญ่จากสหรัฐได้ด้วยนวัตกรรมที่แม่นยำและเฉียบคม ในปัจจุบันแม้จะถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงต้นยุค 1990 แต่ Hécate ยังคงยืนหยัดอยู่ในแนวหน้าของโลกของปืนซุ่มยิงขนาด .50 BMG ได้อย่างสง่างามตลอดช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยจุดแข็งที่แท้จริงของอาวุธกระบอกนี้ไม่ได้อยู่แค่พลังในการทำลายหรือขนาดของมัน แต่อยู่ที่ความมั่นคงของหลักคิดในการออกแบบ คือการสร้างปืนที่ไว้ใจได้ ไม่ว่าในภารกิจหรือภูมิประเทศแบบใด แม้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างปืนไรเฟิลซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติ ระบบ AI ช่วยเล็ง หรืออุปกรณ์ติดตามเป้าหมายด้วยความร้อน จะเข้ามาแทนที่อาวุธหลายชนิด แต่ Hécate II ยังคงถูกเลือกใช้ในภารกิจที่สำคัญระดับสูงสุดอยู่เสมอ เพราะเมื่อสถานการณ์ต้องการความแม่นยำที่ไม่พลาด หรือการหยุดยั้งจากระยะไกล โดยไม่เปิดเผยตำแหน่ง มันยังคงเป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้มากที่สุด ในด้านการพัฒนา ปืนกระบอกนี้ยังคงจุดประกายให้เกิดรุ่นต่อยอด เช่น Mini Hecate ที่ปรับลดขนาดและน้ำหนัก เพื่อการใช้งานที่คล่องตัวมากขึ้น หรือ OM50 Nemesis ที่พัฒนาโดยอดีตทีมออกแบบของ PGM เพื่อใช้ในระดับกองกำลังพิเศษสมัยใหม่ ซึ่งสะท้อนว่าแนวคิดจาก Hécate II ยังคงเป็นต้นแบบให้กับอาวุธในยุคถัดมา ในแง่ของภาพลักษณ์ Hécate II มันกลายเป็นปืนที่คนไม่รู้จักปืนก็ยังจำได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวในอนิเมะอย่าง Sword Art Online กับตัวละครอย่างชินอน และในวิดีโอเกมมากมาย หรือภาพถ่ายภารกิจพิเศษจากหน่วยรบทั่วโลก ความยาว ความสง่า และพลังของมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าปืนกระบอกนี้ไม่ได้มีไว้ยิงเล่น แต่มันคืออาวุธที่ต้องการให้ทุกนัดจบเรื่องตั้งแต่นัดแรก สุดท้ายแล้วหากมองในมุมกว้าง Hécate II ไม่ได้เป็นแค่อาวุธ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าประเทศหนึ่งสามารถสร้างอาวุธมาตรฐานโลก ได้จากความเข้าใจของผู้ใช้งานจริง มากกว่าการเน้นปริมาณการผลิต หรือชื่อเสียงระดับโลก มันคือปืนที่ถูกสร้างโดยคนฝรั่งเศส ใช้โดยคนฝรั่งเศส และมันยังคงยืนหยัดอยู่ในระดับสูงมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ